สวัสดีครับมิตรรักนักหาแนวทางทุกท่านนะครับ วันนี้ เรามีสูตรวิ่งบนมาแบ่งปันนะครับ มาแบ่งปันทุกท่านนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหา มา ดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงการคำนวณเพื่อหา เลข ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาชมกันเลย เราจะใช้สูตรนะครับ ใช้สูตร หลักหน่วยล่างนะครับ คูณ3หรือบวก3นะครับ เราจะใช้หลักร้อยครั้งที่1บวกกัน5ครั้ง เราจะใช้หลักร้อยครั้งที่2เราจะใช้หลัก10ครั้งที่2เราจะใช้หลักหน่วยครั้งที่2แล้วก็บวก4คงที่นะครับ งวดแรกเราจะได้5นะครับ เลข5งวดที่1นะครับ เราจะได้ หวยออก605นะครับ งวดที่2เราได้เลข3นะครับ หวยออก530นะครับ งวดที่3เราได้เลข5นะครับวิ่ง เลข5นะครับ หวยออก453นะครับ งวดที่4ได้เลข2นะครับ หวยออก782นะครับ งวดที่5ได้เลข4หวยออก478เข้าไปที่หลักร้อยนะครับ งวดที่6ได้เลข2นะครับ หวยออก812นะครับ งวดที่7ได้เลข2นะครับ หวยออก202นะครับ งวดที่8ขอโทษงวดที่8งวดที่8ได้เลข6ครับ หวยออก446นะครับเข้าไปที่เลขหลักหน่วยนะครับ งวดที่9ได้เลข5นะครับ หวยออก951นะครับ งวดที่10ก็เขาได้เลข9นะครับหวยออก990นะครับ งวดที่11งวดที่11ได้เลข9นะครับ หวยออก097นะครับ งวดที่12งวดที่12ได้เลข7นะครับ งวดที่12ได้เลข7นะครับ หวยออก757นะครับ งวดที่13งวดที่13นะครับ ได้เลข4นะครับได้เลข4หวยออก544นะครับ งวดที่14งวดที่14ได้เลข9นะครับได้เลข9หวยออก979งวดที่15นะครับ งวดที่15ได้เลข0นะครับ เลข0ก็เข้าไปที่ หลักร้อยนะครับ ได้063นะครับ งวดที่16นะครับ งวดที่16ได้เลข9นะครับ เข้าไปที่หลัก10บนนะครับ395นะครับ งวด วันที่1มีนาคม2567เลข9นะครับ ใช้หลักหน่วย หน่วยล่าง บวกกัน3ครั้งได้เลข9นะครับ หลักร้อยครั้งที่1เลข0นะครับ หลัก ร้อยครั้งที่2เลข3หลัก10ครั้งที่2เลข3หลัก หน่วยครั้งที่2เลข0นะครับบวก4คงที่9บวก3ได้12 12บวก3ได้5นะครับ5บวก4ได้เลข9นะครับ ได้เลข9ครับ มาดูวิ่งสูตรที่2กันนะครับ สูตรนี้เป็น10หน่วยนะครับ เป็น10หน่วย งวดแรกนะครับ ได้เลข2นะครับ ออก812นะครับ งวดที่2ได้เลข2ออก202งวดที่3ได้เลข4นะครับออก446ครับเข้าหลัก10นะครับ งวดที่4ได้1ออก951งวดที่5ได้9ออก990ครับไปเร็วๆเลยนะครับ งวดที่6ได้9นะครับ ออก091นะครับ งวดที่7ได้5นะครับออก757นะครับ งวดที่8ได้4นะครับออก544นะครับ งวดที่9 ได้9นะครับออก979นะครับ งวดที่10ได้0นะครับหล่นลงมาที่หลักร้อยนะครับสูตรที่เป็นสูตร10หน่วยนะครับ งวดที่11ได้เลข5นะครับ ออก395นะครับ ส่วน งวดที่จะถึงนี้ ได้เลข4นะครับ ได้เลข4นะครับเดี๋ยว ผมจะคำนวณให้ดูนะครับ คำนวณให้ดูนะครับ9บวก3บวก9บวก3บวก3บวก9บวก0บวก3บวก2บวก5บวก4บวก9คงที่นะครับเท่ากับ ได้44นะครับได้44ครับผม เดี๋ยวผมจะ มาชนให้ดูนะครับ ขออนุญาตแป๊บ ชนให้ดูครับ ออก812นะครับ ชนที่เลข2งวดต่อมา ชนที่เลข2เลยนะครับ ออก202งวดต่อมา ชนที่เลขไม่ชนนะครับงวดนี้ไม่ชน วิ่งบนได้6 10หน่วยได้4นะครับออก46นะครับ งวดถัดมา วิ่งบนได้5นะครับ10หน่วยได้1ออก51นะครับ งวดที่ออก991ชนเลข9นะครับออก990นะครับ งวดถัดมาได้9ชนเลข9นะครับออก091นะครับ งวดถัดมา ไม่ชนนะครับไม่ชนนะครับ วิ่งได้7 10หน่วยได้5ออก57นะครับ งวดถัดมาชน44นะครับออก544นะครับ งวดถัดมา ชนที่เลข9นะครับออก979นะครับ งวดนี้ชนเลข0นะครับ ไปเข้าหลักร้อยนะครับ งวดนี้ ไม่ชนนะครับ เลขวิ่งเลข9เลข10หน่วยได้5นะครับออก95นะครับส่วนงวดนี้ ส่วนงวดนี้นะครับ วิ่งบนได้9หยิบหน่วยได้4นะครับ ขอให้โชคดีนะครับ